วันนี้ต้องปล่อยคลิปในเทศกาลส่งท้ายปีเพราะว่ามันมีเรื่องที่สำคัญมากในวันที่สามสิบธันวาคมหรือในอีกไม่ถึงเจ็ดวันนับจากนี้จะมีการซื้อไฟฟ้าล็อตใหญ่การซื้อล็อตนี้ถ้าเราปล่อยผ่านไปจะทำให้เราต้องจ่ายค่าไฟที่แพงขึ้นอีกยี่สิบห้าปีและเรื่องนี้ก็เลยเถิดไปจนถึงขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วเหลือคนเดียวเป็นคนสุดท้ายที่จะยับยั้งเรื่องนี้ได้ก็คือนายกรัฐมนตรีถ้าใครอยากฟังแบบสั้นก็ไปฟังแบบสั้นได้นะครับอยู่ใน YouTube Short แล้วก็ใน TikTok ไปฟังกันได้เลยแต่ถ้าใครอยากเห็นภาพรวมอยากฟังแบบยาวๆอยากรู้เรื่องทั้งหมดในครั้งเดียวก็มาฟังคลิปนี้กันขอเริ่มอย่างนี้ก่อนละกันนะครับว่าค่าไฟแพงอ่ะมันเกิดได้จากหลายปัญหาไม่ว่าจะเป็นการที่เราซื้อไฟเยอะเกินไปเราใช้ไฟแบบพีคสุดนะครับในเดือนเมษายนที่มันร้อนมากๆอ่ะประมาณ สามหมื่นสี่พัน เมกะวัตต์แต่เราซื้อไฟสำรองไว้ถึง ห้าหมื่นสี่พัน เมกะวัตต์คือเหลืออีก สองหมื่น เมกะวัตต์ไว้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันกับอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ค่าไฟแพงก็คือเราบริหารจัดการต้นทุนไม่ดีคือมันมีแก๊สธรรมชาติที่มันไม่ได้แพงมากอ่ะแต่เราก็ไม่ไปเอาไอ้ที่ไม่ได้แพงมาใช้เราไปใช้แก๊สธรรมชาติแบบแพงๆซึ่งในประเทศไทยอ่ะระบบที่เราใช้ก็คือต้นทุนค่าไฟจะแพงเท่าไหร่ก็จะมาสะท้อนกับผู้บริโภคมากเท่านั้นหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเราประชาชนทั่วไปเนี่ยจะเป็นคนแบกภาระค่าไฟรัฐบริหารจัดการจนค่าไฟมันแพงค่าไฟมันถูกก็มาตกที่เราหมดเลยแต่แบบถูกอะไม่ค่อยมีหรอกที่ผ่านมามันมีแต่แบบแพงไงแล้วก็จะมีสาเหตุอื่นๆอีกที่จะทำให้ค่าไฟของเรามันแพงขึ้นเรื่อยๆแต่คลิปนี้เรายังจะไม่ขอพูดถึงสาเหตุทั้งหมดแต่เราจะขอโฟกัสเฉพาะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่สามสิบธันวานี้ก่อนสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่สามสิบธันวานี้ก็คือเราจะซื้อไฟที่มันแพงเกินจริงแล้วก็ซื้อเยอะเกินด้วยสองอย่างเลยอย่างที่บอกไปคือถ้าเราซื้อไฟแพงเท่าไหร่อ่ะสุดท้ายมันก็จะมาตกอยู่กับเราในบิลค่าไฟของเราหรือที่เรียกว่าค่า เอฟ ที นั่นเองปัญหานี้เลยเป็นปัญหาที่ประชาชนทุกคนควรสนใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพวกเราเลยแล้วมันก็จะมีผลกับค่าไฟของเราในทุกๆเดือนทีนี้เรื่องเนี้ยมันเริ่มต้นตั้งแต่สมัยรัฐบาลประยุทธ์และรัฐบาลประยุทธ์เป็นคนที่เริ่มการซื้อไฟก้อนนี้จริงๆถ้าย้อนกลับไปจากรัฐบาลประยุทธ์อีกนิดนึงจะเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยก็เริ่มได้รับเสียงวิจารณ์แล้วว่าเฮ้ยคุณจะซื้อไฟทำไมเยอะแยะวะไฟเรามันไม่ได้ต้องการเยอะขนาดนั้นคุณไปซื้อไฟไว้เยอะแยะเนี่ยมันทำให้ประเทศอ่ะได้รับความเสียหายนะอันนี้คือเป็นข้อกล่าวหาตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วนะครับคือการซื้อไฟที่มันเยอะเกินไฟที่ต้องการใช้อ่ะมันมีผลกับพวกเราหลายๆคนคิดว่าแบบก็ดีแล้วนี่มีไว้เยอะๆไม่เห็นจะเสียหายอะไรเลยเราใช้น้อยไม่ถึงมันก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยแต่จริงๆไอ้ไฟส่วนที่เราไม่ได้ใช้อ่ะเราต้องจ่ายเงินให้กับผู้ผลิตไฟฟ้าด้วยเขาเรียกว่าค่าพร้อมจ่ายนะครับอาจจะเคยเห็นตามข่าวกันมาว่าแบบเฮ้ยเราต้องจ่ายค่าพร้อมจ่ายแบบหลายเงินหลายตังค์มากเลยอ่ะแต่ว่าโรงงานก็ไม่ได้เปิดผลิตไฟฟ้าจริงๆนี่คือถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพมันจะเหมือนกับเราเช่าบ้านอ่ะคือเราเช่าบ้านเราจะเข้าไปอยู่หรือไม่เข้าไปอยู่อ่ะเราก็ต้องจ่ายค่าเช่าอยู่ดีอันนี้ก็เหมือนกันการผลิตไฟฟ้าก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าค่าพร้อมจ่ายคือถึงแม้เราจะไม่ได้ใช้ไอ้โรงงานนั้นอ่ะผลิตไฟฟ้าเราก็ต้องเสียค่าพร้อมจ่ายให้กับโรงงานนั้นเพราะว่าผู้ผลิตไฟฟ้าเขาก็ต้อง standby ไงต้องเตรียมไว้แบบตอนนี้คุณไม่ใช้แต่ว่าอยู่ดีๆคุณจะมาใช้เราจะทำยังไงเราก็ต้องผลิตไฟฟ้าให้ทันมันก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่าค่าพร้อมจ่ายหรือก็เป็นค่าเช่าบ้านที่เราไม่เคยเข้าไปอยู่นั่นแหละเหมือนกันเลยซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยช่วงที่พีคที่สุดเลยนะก็คือช่วงหน้าร้อนที่เราใช้ไฟกันเยอะๆเราใช้ไฟไป สามหมื่นสี่พัน เมกะวัตต์แต่กำลังไฟทั้งหมดที่เราซื้อไว้อะ ห้าหมื่นสี่พัน เมกะวัตต์อันนี้เป็นวันพีคๆช่วงหน้าร้อนนะที่ สามหมื่นสี่พัน คือถ้ามันเป็นหน้าหนาวหน้าฝนมันก็ใช้ไม่ถึงหรอก สามหมื่นสี่พัน ตัวเลขนี้เท่ากับว่าในช่วงที่พีคๆอ่ะเรามีกำลังไฟอ่ะที่มันผลิตได้จริงๆอ่ะ หนึ่งร้อย ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังไฟที่เราใช้จริงคืออีก สองหมื่น เมกะวัตต์หรืออีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเกินมาเราไม่ได้ใช้เลยนะเราไม่เคยไปแตะมันเลยแต่เราก็ต้องเสียสิ่งที่เรียกว่าค่าพร้อมจ่ายอยู่เรื่อยๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โดนวิจารณ์กันในรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับว่าแบบเอ้ยคุณจะสร้างประเทศไทยอีกประเทศหนึ่งเหรอคุณจะสำรองไฟทำไมตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ วะแล้วถ้าสำรองแล้วเราไม่เสียอะไรก็จะไม่ว่าสักคำเลยนะแต่นี่สำรองแล้วเราต้องเสียค่าพร้อมจ่ายไงนี่พอจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์มาถึงรัฐบาลประยุทธ์รัฐบาลประยุทธ์ก็เราจะปราบโกงเราจะปราบสิ่งคอร์รัปชันที่นักการเมืองเคยทำเอาไว้เพราะว่าเราเนี่ยมาเพื่อสิ่งนี้เราจะทำตามสัญญาจะปราบนักการเมืองขี้โกงให้หมดซึ่งสิ่งที่รัฐบาลประยุทธ์ควรจะทำกับเรื่องค่าไฟอ่ะคือรื้อสัญญาทิ้งแล้วก็เอามารีวิวใหม่ทั้งหมดว่าแบบเราต้องการไฟมากขนาดนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้ต้องการถึง ห้าหมื่นสี่พัน หรอกเราต้องการแค่แบบ สี่หมื่น ต้นๆมันก็พอแล้วคือการซื้อไฟให้มากกว่าปริมาณที่ใช้จริงอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่ามันก็ต้องมีไฟสำรองไว้ไงเกิดแบบอยู่ดีๆคนในประเทศใช้ไฟเยอะแล้วไฟมันไม่พอใช้ไฟมันดับขึ้นมามันก็ไม่ใช่แต่โดยมาตรฐานเนี่ยเขาจะสำรองกันไว้แค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแบบไฟทั้งหมดแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ใช้จริงแต่ของเราเนี่ยเราสำรองไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือแบบมันสร้างประเทศไทยได้อีกครึ่งประเทศเลยอะแต่ประยุทธ์ก็ไม่ได้ไปลื้อทิ้งอะไรนะครับคือมันมันลื้อได้แต่ไม่ลื้อไงปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับแล้วนอกจากจะไม่ลื้อแล้วเนี่ยประยุทธ์ก็เลยทำอีกสิ่งนึงด้วยก็คือซื้อเพิ่มก็มาโปะอีกคือแบบแค่นี้มันยังเยอะไม่พอหรอ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะจะไปซื้อมาโปะทำไมเรื่องมันก็เลยโยงมาถึงไฟสองก้อนนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่สามสิบธันวาคมนี้ก้อนแรกคือ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ส่วนอีกก้อนนึงคือ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์จะเห็นว่าสองก้อนเนี่ยรวมกันประมาณแบบ แปดพัน กว่าเมกะวัตต์เลยนะซึ่งเรามีอยู่แล้ว ห้าหมื่น แล้วเอา แปดพัน นี้มาเติมมันก็แบบจะ หกหมื่น เจ็ดหมื่น อยู่แล้วนะครับคือมันแบบมันเยอะแบบจนทะลุฟ้าไปแล้วเราเราจะมีไฟฟ้าทำไมเยอะขนาดนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันทีนี้เวลาเราจะเริ่มซื้อไฟนะครับเราต้องเริ่มจากกรรมการชุดนี้ก่อนเขาเรียกว่ากพช กพชย่อมาจากคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติซึ่งกพชเนี่ยจะทำหน้าที่วางนโยบายการซื้อไฟ เขาก็จะบอกว่าแบบเอิมปีนี้นะครับเราจะซื้อไฟทั้งหมด หนึ่งพัน เมกะวัตต์ด้วยวิธีการประมูลเรามีนโยบายแบบนี้นะเดี๋ยวไปช่วยซื้อให้เราต่อหน่อยซึ่งกพชเนี่ยก็จะเป็นนายกนะครับอยู่ในกพชเป็นประธานแล้วก็จะมีรัฐมนตรีต่างๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่านี่นะครับก็คือจะมีนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธานแล้วก็จะมีรองนายกมีรัฐมนตรีกระทรวงแบบโอ้โหมาแบบหลายกระทรวงเลยนะอยู่ในกพช ก็คือแบบส่วนมากก็เป็นนายกกับรัฐมนตรีนี่แหละส่วนที่เหลือก็เป็นข้าราชการตำแหน่งอื่นๆนะครับแต่เอาจริงๆเสียงของกพชอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับครม.เลยเพราะว่าสมมุตินายกกับรัฐมนตรีรวมพลังกันอ่ะมันได้สิบสี่คนแล้วนะครับคือโหวตยังไงก็ชนะข้าราชการอีกห้าคนเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงขนาดนั้นนะครับสิบสี่คนที่เป็นนายกกับรัฐมนตรีรวมกันเนี่ยมีเสียงโหวตข้างมากในกพชทีนี้พอกพชวางนโยบายเสร็จปุ๊บเขาจะสั่งไปที่อีกหน่วยงานหนึ่งเรียกว่ากกพไม่เหมือนกันนะครับกพชกับกกพนะดูดีๆนะซึ่งกกพนะครับก็จะทำหน้าที่ออกประกาศรับซื้อไฟ แต่ประกาศที่กกพออกอ่ะก็จะต้องเป็นไปตามนโยบายของกพชคือกพชอ่ะเป็นแบบเป็นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่จะทำให้กกพออกประกาศได้อย่างเช่นสมมุติกพชบอกว่าเราจะซื้อไฟ สามพัน เมกะวัตต์ด้วยวิธีการประมูลกกพก็ต้องไปออกประกาศตามนั้นนะครับกกพจะแบบเปรี้ยวว่าแบบเอ้ย สามพัน ฉันว่าไม่พอหรอกประเทศเราตอนนี้ต้องการ ห้าพัน ออกประกาศ ห้าพัน เลยละกันอันเนี้ยไม่ได้นะครับถือว่ากกพทำเกินอำนาจหน้าที่กกพต้องทำตามนโยบายที่กพชสั่งลงมาเท่านั้นไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนนะครับเรื่องวิธีการก็ด้วยนะสมมุติกพชบอกว่าอันล็อตนี้ให้ใช้วิธีการประมูลกกพบอกว่าเอ้ยอย่าใช้วิธีการประมูลเลยเอาแบบจิ้มตัวไปเลยละกันอ่ะออกประกาศเป็นแบบจิ้มตัวไปเลยดีกว่าอันเนี้ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับคืออำนาจของกกพอ่ะจะโดนวางกรอบโดยนโยบายของกพชกกพจะทำอะไรนอกเหนือจากที่กพชกำหนดเนี่ยไม่ได้เลยทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในปีหกห้านะครับสองห้าหกห้ากพชสมัยพลเอกประยุทธ์นะครับสั่งให้ซื้อเพิ่ม ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์อันนี้ก็แบบเริ่มโดนด่าเหมือนกันแล้วว่าแบบเอ้ยสมัยยิ่งลักษณ์อ่ะมีตั้ง ห้าหมื่นสี่พัน แล้วคุณก็รู้ว่ามันเยอะเกินไปแล้วนี่คุณยังจะแบบไปเคาะให้ซื้อมาอีก ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์อีกทำไมนะครับแต่อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปีหกห้าก็มีเสียงวิจารณ์แต่สุดท้ายอ่ะเรื่องมันก็จบไปแล้วนะครับก็คือพอกพชบอกว่าอ่ะเราไปซื้อมาเถอะ ห้าพันสองร้อย เนี่ยซื้อมาเพิ่มนะกพชบอกกพชก็ส่งเรื่องไปให้กกพกกพก็ออกประกาศซื้อ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์อันเนี้ยจบไปแล้วนะครับซื้อเสร็จแล้วตอนนี้เราก็มี ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์เข้ามาโปะในกำลังไฟฟ้าอันมหาศาลของประเทศเราแล้วนะครับก็เสียค่าพร้อมจ่ายกันไปนะซึ่งตอนนั้นที่กพชของพลเอกประยุทธ์เคาะให้ซื้อ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์เนี่ยสังคมก็ด่ากันเยอะนะครับว่าแบบจะซื้อมาเพิ่มทำไมมันมีเยอะแล้วแล้วก็ที่สำคัญไอ้ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ก้อนเนี่ยไม่ใช้วิธีประมูลด้วยก็คือกำหนดคุณสมบัติแล้วก็ให้คนยื่นขายกันมาเลยคือไม่ใช่วิธีประมูลนะซึ่งจริงๆถ้าเราใช้วิธีประมูลเราจะได้ราคาที่ถูกกว่านั้นอย่างเช่นแบบบริษัท A ยื่นมาสองบาทบริษัท B ยื่นมาหนึ่งบาทห้าสิบ บริษัท C ยื่นมาหนึ่งบาทอันเนี้ยเราก็จิ้มเลือกได้ว่าอ่ะฉันเอาบริษัท C แล้วกันมันถูกสุดประชาชนจะได้ประหยัดค่าไฟได้มากที่สุดแต่อันเนี้ยไม่ได้ใช้วิธีประมูลไงใช้วิธีการแบบกำหนดคุณสมบัติแล้วก็จิ้มเลือกมันก็เลยทำให้สังคมคลางแคลงใจนะครับว่าแบบทำไมคุณไม่ใช้วิธีประมูลวะเราจะได้ได้ราคาที่มันดีกว่านี้ตอนนั้นสังคมก็ด่าพลเอกประยุทธ์กันเยอะมากนะครับรวมไปถึงนี่โพสต์นี้เดี๋ยวผมเปิดโพสต์นี้ให้ดูอ่ะอันนี้นะก็เป็นโพสต์หนึ่งที่ด่าเรื่องนี้เหมือนกันนะครับอ่ะลองไปดูกันว่าเขาด่าว่าอะไรค่าไฟฟ้าแพงประจานความล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไฟฟ้าล้นเพราะเศรษฐกิจขยายตัวต่ำอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบที่เราพูดไปนะครับว่ากำลังไฟตอนนี้มันเยอะเกินจะซื้อมาทำไมเยอะขนาดนั้นล่าสุดยังให้เพิ่มอีก ห้าพัน เมกะวัตต์ทั้งที่ไฟฟ้าล้นเกินก็คือแบบตอนนี้ ห้าหมื่นสี่พัน แล้วแบบเยอะจะตายอยู่แล้วจนแบบ สามหมื่นสี่พัน ยังใช้แค่ สามหมื่นสี่พัน มีตั้ง ห้าหมื่นสี่พัน จะไปใช้หมดได้ไงแล้วนี่จะเอามาซื้ออีก ห้าพัน เมกะวัตต์เนี่ยไฟก็ล้นเกิน อ่าแล้วโพสต์นี้ก็บอกว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์บริหารเศรษฐกิจล้มเหลวก็ควรจะต้องชะลอการผลิตไฟฟ้าลงคือแบบมันมันล้นเกินแล้วอะครับทั้งถ้าจะเอามาเพิ่มอะเราก็ควรจะชะลอไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปเอามาเพิ่มเพราะว่าเราใช้ไม่ถึง ห้าหมื่นสี่พัน ก็ใช้ไม่หมดแล้วซึ่งสามารถเจรจาชะลอการผลิตได้แต่กลับไม่ทำคนที่ด่าเนี่ยบอกว่า เฮ้ยพลเอกประยุทธ์ทำได้นะไปเจรจาให้โรงไฟฟ้าชะลอการผลิตไว้ก่อนแต่ไม่ทำซึ่งความจริงการเซ็นสัญญา ห้าพัน เมกะวัตต์เกิดในสมัยพลเอกประยุทธ์เจรจาต่อรองได้อันเนี้ย ห้าพัน เมกะวัตต์เนี่ยอย่าไปซื้อเลยบอกไว้ก่อนว่าแบบเอออย่าเพิ่งทำนะนี่แล้วก็วรรคนี้นะครับสีแดงทั้งที่ประเทศไทยมีปริมาณไฟฟ้าผลิตล้นเกินย้ำอีกครั้งนะครับว่ากำลังผลิตไฟฟ้าล้นเกินกว่าความต้องการนอกจากพลเอกประยุทธ์จะไม่เจรจาต่อรองแล้วยังออกใบอนุญาตเพิ่มอีกเป็นจำนวนมากล่าสุดก็มีไอ้ ห้าพัน เมกะวัตต์นี่ขึ้นมาอีกยิ่งทำให้กำลังไฟฟ้าที่ล้นอยู่แล้วต้องล้นมากขึ้นค่าไฟก็แพงขึ้นอีกพลเอกประยุทธ์น่าจะต้องชี้แจงว่าจะอนุมัติไปได้อย่างไรทั้งที่มันแบบกำลังผลิตล้นมากแล้วแล้วคนที่โพสต์เนี่ยก็บอกว่าเขาอะจะเข้ามาแก้ไขโครงสร้างราคาไฟฟ้าแล้วก็ปรับราคาไฟฟ้าให้ลดลงพวกเราจะจ่ายค่าไฟถูกลงนะครับคนที่โพสต์คนนี้เขาด่าไว้แบบนี้นะครับพอเดากันได้ไหมครับว่าคนที่โพสต์คนนี้คือใครครับที่เขาด่าพลเอกประยุทธ์แบบเนี้ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพรรคเพื่อไทย <laughs> นี่คือโพสต์ของพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคเพื่อไทยเดียวกับพรรคเพื่อไทยที่กำลังจะซื้อไฟฟ้าใน สามสิบ ธันวาคมนี้พรรคเพื่อไทยเดียวกับพรรคเพื่อไทยที่จะปล่อยให้การซื้อไฟฟ้า สามสิบ ธันวาคมนี้เกิดขึ้นที่ด่าพลเอกประยุทธ์ไว้อะว่าแบบไม่ควรซื้อไอ้ ห้าพัน เมกะวัตต์อันเนี้ยพรรคเพื่อไทยก็จะไปซื้อไฟฟ้าเหมือนกันก้อนเดียวกันเลยคอนเซปต์เดียวกันเลยนั่นแหละก็ดูเอาละกันนะครับว่าทำอะไรเอาไว้นะครับเคยพูดไว้อย่างนึงแต่ทำอีกอย่างนึงทีนี้ไอ้ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์เนี่ยมันจบไปแล้วนะครับก็คือพอกพชออกมติมาตอนปี หกห้า กกพก็ไปจัดการซื้ออะไรเสร็จสรรพในปี หกหก จบไปแล้วคือพรรคเพื่อไทยด่าแต่ว่าด่าไม่สำเร็จสังคมด่าก็ด่าไม่สำเร็จนะครับอันเนี้ยจบไปแล้วแต่เท่านั้นยังไม่พอครับพลเอกประยุทธ์ยังไม่พอใจกับ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์พลเอกประยุทธ์ในปี หกหก สองห้าหกหก กพชเหมือนเดิม กพชบอกว่ามีนโยบายใหม่นะครับ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์มันไม่พอเราขออีก สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ละกันอันเนี้ยยังไม่จบซึ่งไอ้ก้อน สามพันหกร้อย เมกะวัตต์เนี่ยเป็นก้อนที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ ธันวาคมเนี่ยแหละ พลเอกประยุทธ์นะครับใช้กพชนะครับกพชออกมติในปี หกหก สองเดือนก่อนที่จะเลือกตั้งนะครับก็คือก่อนหมดวาระก็คือทำอันเนี้ยทิ้งทวนเลยว่าแบบเราจะซื้อไฟฟ้าอีก สามพันหกร้อย เมกะวัตต์กกพอ่ะพอเขาเห็นว่ากพชมีนโยบายแบบนี้กกพก็ต้องไปออกประกาศซื้อไฟฟ้า สามพันหกร้อย เมกะวัตต์นี้ตามที่กพชมีนโยบายตอนนั้นคนในสังคมก็ส่งเสียงกันเยอะนะครับว่าแบบเอ้ย ห้าพันสองร้อย นั้นก็แบบนั่นก็ทุเรศแล้วนะซื้อมาทำไมเยอะแยะแล้วนี่ยังจะซื้อ สามพันหกร้อย อีกหรอแล้วแบบมาออกมติก่อนหมดวาระไม่นานอ่ะทิ้งภาระให้รัฐบาลใหม่ทำไมมันแบบมันเยอะมากเลยรวมกันเนี่ย แปดพันแปดร้อย เมกะวัตต์นะมันจะแบบล้นเกินไปนะแบบ ห้าหมื่นสี่พัน ยังใช้ไม่ถึงเลยนี่เอามาโปะอีก แปดพันแปดร้อย เพื่ออะไรและที่แย่นะครับก็คือไอ้ก้อนหลังที่เป็น สามพันหกร้อย เมกะวัตต์เนี่ยเขาใช้วิธีการซื้อแบบเดียวกับก้อน ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ที่โดนด่าไปก็คือไม่เปิดประมูลอย่างที่บอกไปนะครับถ้าเราเปิดประมูลอ่ะเราจะได้ไฟฟ้าราคาที่มันดีขึ้นเพราะว่ามีเอกชนมาแข่งกันประมูลแต่ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์เนี่ยไม่เปิดประมูลเหมือนกับ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์เลยซึ่งไอ้ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์เนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง เจ็ด วันที่จะหยุด สามพันหกร้อย เมกะวัตต์อันนี้นะครับซึ่งผมก็มีเหตุผลที่เราควรหยุดซื้อไฟ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์วันเนี้ยมาฝากสามข้อนะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างข้อหนึ่งเลยคือราคาที่ซื้อแพงเกินไป ราคาที่เขาเคาะซื้อกันนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ซื้อที่ราคาประมาณ สองจุดสอง บาท พลังงานลมซื้อที่ราคาประมาณ สาม บาท อาจารย์วีระก็บอก เอ้ย ราคาเนี่ยมันเป็นราคาที่ถูกมากเลย เพราะว่ามันไม่มีต้นทุนค่าเชื้อเพลิง คืออันนี้ต้องอธิบายแบบนี้นะครับว่าถ้าเป็นพลังงานสกปรกที่พวกเราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย มันจะมีต้นทุนค่าเชื้อเพลิง ยกตัวอย่างอย่างเช่น พลังงานไฟฟ้าจากน้ำมัน เราก็ต้องมีค่าน้ำมันถูกไหม เพราะว่าเราต้องเอาน้ำมันมาเผาให้มันเกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าขึ้นมา หรือว่าเป็นพลังงานไฟฟ้าจากถ่านหิน เราก็ต้องมีค่าถ่านหิน เพราะเราต้องเอาถ่านหินไปเผาให้ได้พลังงานไฟฟ้าออกมา แต่พอมาเป็นพลังงานสะอาดเนี่ย ลม แสงแดด กระแสน้ำ มันไม่มีต้นทุนเหมือนไอ้ถ่านหินไฟฟ้าพวกนี้ไง มันก็เลยเป็นพลังงานที่ราคาถูกกว่าพลังงานไฟฟ้าสกปรกอยู่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยไม่มีใครเถียงนะครับว่าไอ้ สองจุดสอง บาทสำหรับพลังงานแสงอาทิตย์ สาม บาทสำหรับพลังงานลมเนี่ย มันถูกกว่าไฟฟ้าพลังงานสกปรกจริงๆ อันเนี้ยทุกคนเห็นตรงกัน แต่ที่เราพยายามผลักดันอ่ะ คือมันถูกได้กว่านี้ไง คือ สองจุดสอง บาทมันถูกแล้วก็จริง แต่จริงๆในความเป็นจริงอ่ะ มันถูกได้กว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้ามันถูกได้กว่านี้เราจะไปยอมรับราคา สองจุดสอง บาททำไม ทำไมเราไม่เอาราคาที่มันถูกกว่านี้ อันนี้เป็นกราฟจาก หนึ่งศูนย์หนึ่ง Pub นะครับ ที่เขาเอามาจาก Climate Finance Network Thailand อีกทีนึง คืออันเนี้ยเป็นกราฟที่บอกว่าต้นทุนการผลิตพลังงานสะอาดอะถูกลงทุกปี หมายความว่าใน สิบ ปีที่แล้วเราผลิตพลังงานแสงอาทิตย์อาจจะหน่วยละ สิบ บาท อีก ห้า ปีที่แล้วอาจจะเหลือ ห้า บาท ตอนนี้อาจจะเหลือแค่ สอง บาท เพราะว่าเทคโนโลยีมันดีขึ้นเรื่อยๆ คือมนุษยชาติเราก็ไม่ได้หยุดพัฒนานะครับ เรารู้ว่าเราต้องใช้พลังงานสะอาดเยอะขึ้นเรื่อยๆ เราก็พัฒนาเทคโนโลยีที่จะสกัดไฟฟ้ามาจากพลังงานสะอาดอะให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นต้นทุนการผลิตมันเลยถูกลงเรื่อยๆ แล้วตอนนี้มันยังไม่ถึงจุดต่ำสุดนะครับ มันก็ยังถูกลงเรื่อยๆอยู่ อ่ะลองดูนะ เส้นสี เส้นสีฟ้าอันนี้นะครับ เป็นต้นทุนการผลิตพลังงานลม จะเห็นว่าเนี่ยมันเคยแพงขึ้นในปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ แล้วมันก็ตกฮวบลงมาเลยนะครับ จนเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง มันถูกมาก หรือพลังงานแสงอาทิตย์ก็มีแนวโน้มเดียวกันนะครับว่ามันถูกลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัวเลข สองจุดสอง บาทที่เราจะรับซื้อพลังงานแสงอาทิตย์ในวันที่ สามสิบ ธันวาเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เราเอามาจากปี หกห้า แต่ตอนนี้ปี หกเจ็ด ปลายๆจะเข้าปี หกแปด อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นมันผ่านมาจากตอนนั้นอ่ะเกือบ สาม ปีแล้ว ตัวเลขในตอนนั้นมันจึงเป็นแบบตัวเลขโบราณไง สมัยที่การผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์มันยังแพงอยู่ ตอนนี้เลข สองจุดสอง มันก็เลยไม่ make sense แล้วนะครับ มันควรจะเป็นเลขที่ถูกกว่านั้น นอกจากนี้เทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดอ่ะมันยังไม่สุด มันยังพัฒนาได้กว่านี้ ปีนี้ปี หกแปด มันอาจจะอยู่ที่ สอง บาท แต่ปี หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า แปดศูนย์ น่ะ มันจะถูกลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าเทคโนโลยีเราอ่ะดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรากำลังจะซื้อของชิ้นหนึ่งที่มันจะถูกลงทุกปีทุกปีทุกปี แต่เราจะไปล็อกราคาไว้ที่ราคาปีนี้ซึ่งเป็นราคาที่แพงที่สุด ผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบกับ iPhone สิบห้า นะครับ สมมุติเราต้องซื้อ iPhone สิบห้า ทุกปี ปีละหนึ่งเครื่องเป็นเวลา ห้า ปี สิ่งที่เราควรทำก็คือ ปีนี้เราก็ซื้อเครื่องหนึ่งปีหน้าเราก็ซื้ออีกเครื่องหนึ่งเพราะเรารู้ว่าปีหน้าราคา iPhone สิบห้า มันตกลงจากปีนี้แน่ๆ แล้วปีต่อไป iPhone สิบห้า มันก็จะราคาตกลงไปอีกไปอีกไปอีกเรื่อยๆ เราก็ค่อยๆทยอยซื้อปีละเครื่อง เราก็จะได้ iPhone สิบห้า ห้า เครื่องในราคาในราคาที่ถูกที่สุด แต่สิ่งที่เรากำลังทำกับพลังงานไฟฟ้าตอนนี้ไม่ได้ทำแบบนั้น เราล็อกราคาไว้เลยว่าแบบอ่ะปีนี้ iPhone สิบห้า สี่หมื่น ใช่ไหม ฉันจะซื้อที่ราคา สี่หมื่น ตลอดไป ไม่ว่าปีหน้า iPhone สิบห้า มันจะเหลือแค่ สามหมื่น ปีต่อไปเหลือแค่ สองหมื่น ปีต่อไปเหลือแค่หมื่นเดียว แต่เราจะซื้อ iPhone สิบห้า ที่ราคา สี่หมื่น ตลอดไป ไม่ว่าราคา iPhone สิบห้า จริงมันจะลดลงไปแค่ไหนก็ตาม อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เราจะซื้อพลังงานไฟฟ้าในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ คือเราล็อกไว้เลยว่าจะซื้อพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ในราคา สองจุดสอง บาท ไม่ว่ามันจะผ่านไปอีกกี่ปีก็ตาม ซึ่งอันเนี้ยฝรั่งเศสนะครับทำวิจัย คือมันมีหลายคนทำวิจัยแต่ผมยกตัวอย่างฝรั่งเศสละกัน ฝรั่งเศสทำวิจัยว่าพลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันจะลดต้นทุนเหลือแค่หนึ่งบาทกว่าๆเอง คือในเมื่อแบบมันจะเหลือหนึ่งบาทกว่าๆแล้วทำไมเราต้องไปล็อกราคาไว้ที่ สองจุดสอง บาทด้วยเราจะจ่ายแพงกว่าไปทำไม หรือหลายคนอาจจะด่าผมว่าแบบเอ้ยก็นั่นมันฝรั่งเศสเขามีเทคโนโลยีที่มันดีกว่าหรือเปล่าต้นทุนเขาเลยถูกขนาดนั้น ไม่ใช่นะครับในไทยเองก็ทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เขื่อนสิรินธรอันนี้คือเขื่อนสิรินธรนะครับอันเนี้ยเขาก็เอาทุ่นทุ่นลอยน้ำไปลอยตุ๊บป่องอยู่ในเขื่อนกันแบบใหญ่มากเลยนะครับแล้วเขาก็เอาแผ่นโซลาร์เซลล์อะมาแปะไว้บนทุ่นที่มันลอยตุ๊บป่องอยู่ในเขื่อนเนี่ยแล้วแผ่นโซลาร์เซลล์พวกเนี้ยก็ผลิตไฟฟ้าให้พวกเรากันอันเนี้ยกฟผ.บอกว่าแผ่นโซลาร์เซลล์พวกเนี้ยที่ลอยตุ๊บป่องอยู่บนเขื่อนสิรินธรน่ะผลิตไฟฟ้าโดยใช้ต้นทุนแค่ หนึ่งจุดห้า บาทเท่านั้นเอง คืออันเนี้ยยังใช้ต้นทุนแค่ หนึ่งจุดห้า บาทเลย แล้วในอนาคตพอเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก มันก็น่าจะเหลือ หนึ่ง บาทต้นๆได้ไม่ยากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นดูยังไงอ่ะมันก็ต้นทุนพลังงานไฟฟ้ามันจะเหลือแค่หนึ่งบาทกว่าๆแล้วเราจะไปล็อกราคาที่เราซื้อไว้ที่ สองจุดสอง บาทไปอีกหลายปีเพื่ออะไร และอีกหลักฐานหนึ่งนะครับที่บอกว่าไอ้ราคา สองจุดสอง บาทอ่ะมันเป็นราคาที่แพงเกินไปเพราะว่าไอ้ตอนที่เราประกาศขาย ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ก้อนแรกที่มันจบไปแล้วอ่ะเราประกาศ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ใช่ไหมครับในราคา สองจุดสอง บาท ผลก็คือมีเอกชนมาลุมขายถึง หกร้อยเจ็ดสิบ ราย แล้วกำลังไฟฟ้าที่เขาจะขายอ่ะได้ตั้งแบบ หมื่นเจ็ดพัน กว่าเมกะวัตต์ คือมันมากกว่าที่ต้องการถึง สาม เท่าเลย ลองเปรียบเทียบดูนะครับ เหมือนเราตั้งรับซื้ออะไรสักอย่างในอินเทอร์เน็ต สมมติอ่ะรับซื้อหนังสือเล่มนึงราคา หนึ่งพัน บาท แล้วคนแห่กันมาจะขายหนังสือเล่มเนี้ยให้กับเราอ่ะมันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าเรากำลังโง่อยู่นะครับ เรากำลังตั้งราคาที่มันสูงเกินไปอยู่จนแบบคนแห่กันมาเอาหนังสือมาขายให้เราเยอะขนาดนั้น เพราะว่าเราอ่ะตั้งราคาสูงมาก ใครๆก็อยากได้กำไร ใครๆก็อยากขายหนังสือที่แบบราคามันไม่ได้ถึง หนึ่งพัน อ่ะ แต่เราตั้งรับซื้อ หนึ่งพัน ใครๆก็อยากมาขายนะครับ มันก็เลยจะเกิดสิ่งแบบนี้ขึ้น ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วตอนที่เราเสนอขายไฟไอ้ก้อน ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ด้วยราคา สองจุดสอง บาท แต่เราไม่เรียนรู้ไง ไอ้ก้อน สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ที่เป็นก้อนหลังอ่ะ เราก็ยังใช้ราคา สองจุดสอง บาทแบบตายตัวอยู่ อันนี้ก็เลยนำมาสู่ข้อแรกนะครับว่าการซื้อไฟฟ้าครั้งเนี้ยเราตั้งราคาซื้อแพงเกินไป ข้อสองนะครับ ไม่ประมูล อันนี้ก็พูดคุยกันไปแล้วตั้งแต่ตอนที่พูดถึงเรื่องก้อน ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์นะครับ คือเราไม่ใช้วิธีการประมูลนะ ถ้าเราใช้วิธีการประมูลเนี่ย คนก็จะมายื่นราคาแข่งกัน แล้วเราก็จะได้ราคาที่ถูกที่สุดจากคนที่มายื่นประมูล แต่เนี้ยเราไปกำหนดราคาตายตัว คนก็สบายไง ฉันไม่ต้องไปตัดราคากับเพื่อนๆแล้ว ฉันก็ได้ราคา สองจุดสอง บาทแน่ๆ ชิลเลย ทีนี้ก็มีคนโต้แย้งอีกว่าแบบ เฮ้ย เราใช้วิธีประมูลไม่ได้ เพราะว่าเราเคยใช้วิธีประมูลไปแล้ว แล้วเอกชนน่ะทิ้งงานไม่ยอมมาก่อสร้างโรงไฟฟ้าตามที่สัญญาเอาไว้ อันเนี้ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ผลักภาระให้ประชาชนโดยไม่จำเป็นเลยนะ คือมันมีวิธีการที่ผลักภาระไปให้กับบริษัทขายไฟได้ถ้าเขาทิ้งงานประมูล อย่างเช่น เราเอามีรายชื่อตัวสำรองไว้ เราประกาศชื่อบริษัทที่ชนะการประมูล สาม อันดับ แล้วก็มีตัวสำรองอีก ห้า อันดับอย่างเงี้ย ถ้า หนึ่ง สอง สาม มันมันเบี้ยวมันบิด แล้วก็ทิ้งไปแล้วก็ไปเอาสำรองอ่ะขึ้นมาแค่เนี้ยก็จบปัญหาแล้ว แล้วก็ลงโทษกับคนที่มันบิดงานอ่ะให้มันหนักๆ ปรับเงินให้มันเยอะๆ แล้วก็เอาเข้าแบ็คลิสต์ให้แบบมีรายชื่อเป็นผู้ทิ้งงาน ไม่สามารถที่จะรับงานกับหน่วยงานรัฐได้อีก แล้วก็ประกาศชื่อออกไปให้คนรู้ว่าแบบหน่วยงานพวกนี้เป็นผู้ทิ้งงาน ซึ่งกลไกนี้ไม่ใช่กลไกใหม่อะไรเลยนะครับ เราใช้อยู่กับงานก่อสร้างงานจัดซื้อจัดจ้างอยู่แล้วว่า ถ้าคุณทิ้งงานอ่ะคุณจะโดนปรับ แล้วคุณก็จะโดนประจาน แล้วคุณก็จะรับงานหน่วยงานภาครัฐไม่ได้ คือมันมีกลไกมากมายที่เอาไว้จัดการกับการประมูลแล้วก็ไม่ยอมมาทำงาน ซึ่งมันไม่จำเป็นเลยนะที่ต้องเอาภาระมาโยนให้กับประชาชนให้ประชาชนจ่ายค่าไฟแบบแพงๆ ทั้งที่เขาอ่ะเอาภาระพวกเนี้ยไปโยนให้กับผู้จะมาขายไฟฟ้าได้ ยังไม่หมดครับ ข้อโต้แย้งข้อที่สาม ไม่สะอาดจริง คือระบบที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยเวลาเรารับซื้อไฟฟ้า แม้ว่าไฟฟ้าจะมาจากพลังงานสะอาด พลังงานสกปรกอะไรอ่ะ เราจะรับมาไว้ก่อน แล้วเราก็เอามาไว้ตรงกลาง ทีเนี้ยเสร็จแล้วปุ๊บ เราถึงจะแจกจ่ายจากตรงกลางเนี่ยไปให้กับประชาชนไปให้กับโรงงานไปให้กับคนใช้ไฟฟ้าต่างๆมากมาย ซึ่งบริษัทยุโรปใหญ่ๆ หรือว่าบริษัทแบบใหญ่ๆ เช่น Google Microsoft อะไรพวกเนี้ยเขามีข้อกำหนดของเขาว่าการดำเนินงานในประเทศของเราเนี่ยเขาจะต้องใช้พลังงานสะอาดในการดำเนินงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขามีด้านจริยธรรมด้วย แล้วก็ได้ประโยชน์ทางภาษีด้วย ถ้าเขามาใช้ไอ้พลังงานสะอาดแบบที่เราใช้อยู่ในระบบปัจจุบันเนี่ยที่แบบพลังงานสะอาดกับพลังงานสกปรกอ่ะมันมารวมกันตรงกลางก่อนแล้วค่อยไปจ่ายให้เขาเขาอ่ะไม่โอเค อันเนี้ยเขาเคยมาตอบในกรรมาธิการพลังงานอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเขาอ่ะไม่โอเคกับวิธีการแบบนี้ เพราะว่าพลังงานที่เขาใช้อ่ะมันไม่ได้แบบสะอาดจริงๆไงมันอาจจะมีพลังงานสกปรกเจือปนมา แล้วก็เขาอาจจะไปได้ประโยชน์ทางภาษีไม่ได้ แล้วก็มันจะไม่ตรงกับสิ่งที่เขาประกาศกร้าวเอาไว้ว่าเขาจะใช้พลังงานสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต่อให้เราไปซื้อไอ้ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์นี้มาว่าแบบเอ้ยเดี๋ยว Google มา Google จะได้มีไฟฟ้าใช้ แต่ Google เขาไม่ใช้อยู่ดีเพราะว่ามันสะอาดไม่จริงไอ้ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ที่เราซื้อมาก็เก้อนะครับถ้าบริษัทพวกนี้ไม่ใช้ แล้วถ้าถามว่าอ้าวแล้วบริษัทพวกนี้ต้องการการซื้อไฟฟ้าในรูปแบบไหน เขาต้องการสิ่งที่เรียกว่า Direct พี พี เอ คือเป็น Google อ่ะ Google ซื้อตรงจากผู้ผลิตไฟฟ้าเลยไม่ได้ผ่านองค์กรส่วนกลางของประเทศไทย ซึ่งพอ Google ซื้อตรงกับผู้ผลิตไฟฟ้าเลยอ่ะสิ่งที่การันตีได้เลยก็คือ Google อ่ะได้พลังงานสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ๆเพราะรู้พลังงานอ่ะมันมาจากผู้ผลิตไฟฟ้าคนนั้นที่แบบผลิตด้วยวิธีการพลังงานสะอาด สายลมแสงอาทิตย์ สายน้ำอะไรก็ว่าไป ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Direct พี พี เอ นะครับก็คือไฟฟ้าที่ Google ซื้อจากผู้ผลิตโดยตรงเนี่ยมันจะไม่เอามารวมกับก้อนรวมที่ตอนนี้เรามีอยู่ ห้าหมื่นสี่พัน แล้วก็กำลังจะเพิ่มเป็น หกหมื่น กว่าเนี่ยเพราะว่าเขาไปคุยกันเองซื้อกันโดยตรงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับก้อนตรงกลางก้อนนี้ ประชาชนทั่วไปก็จะไม่มีภาระในการต้องมารับผิดชอบค่าพร้อมจ่ายในไอ้ก้อนตรงกลางที่มันใหญ่ขึ้นทุกวันนี้อีก และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Direct พี พี เอ นะครับก็คือ Google กับผู้ผลิตพลังงานไฟฟ้าเขาจะไปตกลงกันเองว่าจะซื้อเท่าไหร่มันก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้วไง Google รวยอยากจะซื้อแบบหน่วยละสิบ บาทก็ก็เรื่องของ Google ไปไม่เกี่ยวอะไรกับเราแล้วก็เป็นเรื่องของเขาไปไม่มีผลอะไรกับค่าไฟเราเลย ซึ่ง Direct พี พี เอ เนี่ยก็ไม่ใช่ของใหม่นะครับ รัฐบาลเศรษฐาเคยทำแล้วถึง สองพัน เมกะวัตต์ ซึ่งมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วทำไมเราไม่ไปเพิ่ม Direct พี พี เอ ให้มันแบบมากกว่า สองพัน เพิ่มเป็น ห้าพัน เจ็ดพัน อะไรก็ว่ากันไป เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีผลกับค่าไฟเราอยู่แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องระหว่าง Google กับผู้ ผลิตไฟฟ้าโดยตรงมันไม่มีผลอะไรกับเราคุณอยากจะเพิ่มเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอะไรก็เรื่องของคุณเลยหรือคุณปกป้องใครอยู่หรือเปล่าคุณกลัวผู้ผลิตไฟฟ้าเจรจากับ Google ไม่ได้หรือเปล่าแล้วก็โดน Google กดค่าไฟฟ้าจนคุณขายค่าไฟฟ้าได้ไม่แพงเหมือนมาขายให้ประชาชนหรือเปล่าอันเนี้ยจากความไม่ชอบมาพากลทั้งหมดนะครับก็คือการซื้อแพงเกินไปไม่เปิดประมูลแล้วก็พลังงานไม่สะอาดจริงอะไรพวกเนี้ยมันเลยทำให้รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานก็คือรัฐมนตรีพีระพันธุ์ไม่เห็นด้วยกับการซื้อครั้งนี้แล้วก็สั่งชะลอการซื้อครั้งนี้ไว้ก่อนดูจากจดหมายของรัฐมนตรีพีระพันธุ์นะครับนี่นะครับรัฐมนตรีพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคเรื่องให้ระงับการซื้อไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเติมก็คือก้อน สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ขอให้ระงับการซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเติมไว้เป็นการชั่วคราวจนกว่าจะตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเสร็จสิ้นก็คืออันเนี้ยสืบเนื่องมาจากคุณพีระพันธุ์โดนสสพรรคประชาชนตั้งกระทู้ถามในสภานะครับว่าแบบเออการซื้อพลังงานครั้งเนี้ยท่านรัฐมนตรีมันดูไม่ชอบมาพากลนะคุณพีระพันธุ์ก็ตอบในสภาว่าแบบเออเห็นด้วยว่ามันไม่ชอบมาพากลจริงแล้วคุณพีระพันธุ์ก็กลับไปออกหนังสือฉบับนี้นะครับบอกว่าให้ระงับไว้ก่อนเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนถ้ามันดีเดี๋ยวเราค่อยซื้อต่อถ้ามันไม่ดีเราค่อยมาว่ากันว่าจะเอายังไงดีอันนี้มันสะท้อนมากเลยนะขนาดตัวคุณพีระพันธุ์ที่เป็นรัฐมนตรีพลังงานเองอะยังเห็นเลยว่าการซื้อครั้งเนี้ยมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วก็ควรระงับควรชะลอไว้ก่อนแต่ปัญหาคือตอนเนี้ยมันเลยอำนาจคุณพีระพันธุ์ไปแล้วเพราะว่ากพชออกประกาศมาเสร็จแล้วแล้วก็กกพก็ออกประกาศตามนโยบายของกพชเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ยมันก็เลยอยู่ในมือกกพนะครับคุณพีระพันธุ์ที่เป็นรัฐมนตรีคนเดียวอ่ะก็ทำอะไรไม่ได้แล้วกกพถึงแม้จะอยากยกเลิกกกพก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเพราะมันเป็นนโยบายที่มาจากกพชที่ใหญ่กว่ากกพกกพก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับคนเดียวที่จะหยุดเรื่องทุกอย่างนี้ได้ก็คือตัวต้นเรื่องก็คือกพชนั่นเองนะครับกพชที่เราเห็นองค์ประกอบกันเมื่อกี้นะครับก็คือจะมีนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีรัฐมนตรีมากมายเลยเป็นสมาชิกของกพชก็มีคนเถียงว่าแบบเอ้ยเรื่องนี้มันอยู่ที่กกพกพชอ่ะทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ากพชดูแลงานนโยบายส่วนกกพเป็นคนไปกำกับออกประกาศการซื้อไฟมันอยู่ที่กกพแล้วกพชทำอะไรไม่ได้แล้วแต่นี่มันไม่ make sense นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วว่ากกพอ่ะต้องทำตามที่กพชกำหนดนโยบายเท่านั้นสมมุติกพชบอกว่าให้ซื้อไฟ สองพัน เมกะวัตต์กกพจะไปซื้อ สี่พัน ห้าพัน เมกะวัตต์ไม่ได้เพราะว่ามันขัดกับนโยบายที่กพชเขาให้มาคือกกพจะทำอะไรเกินกว่านโยบายที่กพชกำหนดไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยกพชเขากำหนดนโยบายแล้วว่าให้คุณอ่ะไปซื้อไฟ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์กกพอ่ะอยากหยุดก็หยุดไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นนโยบายที่กพชให้มาแล้วดังนั้นถ้าเราจะแก้เรื่องเนี้ยเราต้องกลับไปแก้ที่กพชไม่ได้มาแก้ที่กกพคือถ้าจะเปรียบเทียบนะครับกพชอ่ะเหมือนกับกองไฟกกพอ่ะเหมือนกับควันควันจะไม่มีถ้าไม่มีกองไฟอันนี้ทุกคนเห็นตรงกันว่ากกพอ่ะไม่ได้มีแบบอำนาจเกิดขึ้นมาเองได้มันต้องมาจากกพชที่เป็นกองไฟที่ทำให้เกิดควันคือกกพก่อนแต่ตอนนี้เรามาเถียงกันอยู่ว่าแบบถ้าเราอยากให้ควันหายไปอ่ะเราเอากองไฟหายไปแล้วควันมันจะหายไปหรือเปล่าถ้าไม่มีกองไฟมันจะไม่มีควันจริงหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่เราเถียงกันอยู่ซึ่งมันไม่ make sense นะเพราะว่าก็เราก็เราเห็นตรงกันตั้งแต่แรกแล้วว่ากพชเป็นคนวางนโยบายที่ทำให้เกิดควันคือกกพขึ้นมาแล้วเราแล้วเราจะมาเถียงกันทำไมว่าถ้ากพชกลับนโยบาย เปลี่ยนนโยบายยกเลิกนโยบายกกพจะยังมีอำนาจอยู่หรือเปล่ามันก็ต้องไม่มีอำนาจแล้วนะเพราะว่าต้นตอแห่งอำนาจคือกพชอ่ะมันหายไปแล้วแล้วพอย้อนกลับมาดูกพชนะครับคือตอนนี้เราเห็นตรงกันแล้วนะว่ากพชนี่แหละเป็นคนที่จะหยุดเรื่องนี้ได้ซึ่งเราย้อนกลับมาดูว่าในกพชมีใครบ้างจะเห็นว่าเป็นนายกบวกกับรัฐมนตรีถึงสิบสี่คนอันเนี้ยก็คือเป็นเสียงส่วนใหญ่ที่กำหนดทิศทางของกพชได้แล้วถามว่าใครล่ะที่สั่งรัฐมนตรีพวกเนี้ยทั้งหมดได้เนี่ยรัฐมนตรีตั้งแต่เบอร์เบอร์สองถึงเบอร์สิบสี่เนี่ยใครจะสั่งได้ มีคนเดียวที่สั่งได้ครับคือนายกรัฐมนตรีสมมุติคุณพีระพันธุ์เมื่อกี้อ่าเขาไม่เห็นด้วยใช่ไหมคุณพีระพันธุ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเบอร์สิบคุณพีระพันธุ์จะไปสั่งคุณภูมิธรรมที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเบอร์สี่ได้ยังไงคุณพีระพันธุ์สั่งทำไมคุณภูมิธรรมต้องทำตามด้วยล่ะแต่ทางกลับกันถ้านายกสั่งรัฐมนตรีทุกคนนะครับต้องทำตามที่นายกสั่งนะเพราะว่ารัฐมนตรีเป็นหัวหน้าของรัฐมนตรีไงถ้ารัฐมนตรีไม่ยอมทำตามที่นายกสั่งผมว่ายุบสภาไปเหอะเพราะถ้านายกคุมรัฐมนตรีไม่ได้มันก็บริหารงานอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมนายกรัฐมนตรีถึงเป็นคนสุดท้ายคนเดียวที่จะหยุดเรื่องนี้ได้เพราะนายกรัฐมนตรีเป็นคนเดียวที่จะสั่งรัฐมนตรีที่อยู่ในกพชได้นั่นเองแต่มันดันมีข่าวว่านายกรัฐมนตรีจะไม่เข้าประชุมกพชแต่จะให้คุณพีระพันธุ์อ่ะเข้ามาประชุมเป็นประธานกพชแทนซึ่งมันไม่ได้อะไรไงเพราะว่าถึงคุณพีระพันธุ์จะอยากชะลอการซื้ออยากหยุดการซื้อแค่ไหนแต่ถ้ารัฐมนตรีที่เหลือไม่ได้เห็นด้วยกับคุณพีระพันธุ์รัฐมนตรีที่เหลือก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อคุณพีระพันธุ์ก็ได้คุณพีระพันธุ์ไม่ใช่หัวหน้าเขานี่เป็นรัฐมนตรีเหมือนกันก็เลยต้องดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องเนี้ยอะไรจะเกิดขึ้นทีนี้คำถามสุดท้ายก็คือโอเคเรารู้แล้วว่าเรื่องพวกนี้มันแย่มากมันกำลังจะเกิดขึ้นในวันที่สามสิบธันวานี้และพวกเราในฐานะประชาชนทั่วไปล่ะจะทำอะไรได้บ้างก็จากที่ผ่านๆมาสิ่งที่พวกเราทำได้ดีที่สุดนะครับก็คือช่วยกันด่ารัฐบาลหน่วยงานรัฐเนี่ยขับเคลื่อนด้วยกันด่าจริงๆหลายๆครั้งเราช่วยกันด่ามันก็ได้ผลช่วยกันด่าให้ถึงที่สุดนะครับด่าให้ถึงวันที่สามสิบด่าข้ามปีไปเลยจนกว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นนั่นแหละแต่เนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าลำพังแค่พวกเราช่วยกันด่าเขาจะยอมหยุดหรือเปล่าเขาอาจจะไม่ยอมหยุดก็ได้แต่การด่าของพวกเรามันจะไม่เสียเปล่ามันจะทำให้ราคาที่เขาต้องจ่ายในการทำอะไรพวกนี้มันแพงขึ้นด้วยอย่างตอนยุบพรรคก้าวไกลตอนจับรัฐบาลข้ามขั้วก็พอเห็นภาพนะครับว่าการด่าแม้จะไม่ทำให้ผลลัพธ์เปลี่ยนไปแต่ทำให้พวกเขาอ่ะต้องจ่ายแพงขึ้นมากหรืออย่างกรณีตากใบก็ได้ถ้าเราปล่อยเรื่องมันเงียบไปจบแบบเงียบๆมันก็ไม่เหมือนกับตอนนี้หรอกเพราะฉะนั้นช่วยกันด่านะครับอีกนิดนึงอีกไม่กี่วันช่วยกันด่าให้ถึงที่สุดแล้วเรามาดูกันว่านายกที่เป็นคนสุดท้ายที่จะหยุดเรื่องเนี้ยทำอะไรบ้างไหมหรือไม่ทำอะไรเลยคือถ้านายกไม่ได้กล้าหาญสุดๆก็อาจจะแค่สั่งชะลอไว้ก่อนก็ได้คือไม่ต้องสั่งยกเลิกโครงการแต่สั่งชะลอชะลอแล้วมาดูกันใหม่ว่าแบบมันควรซื้อไหมหรือมันไม่ควรซื้อมาพูดคุยกันอีกทีนึงและถ้านายกยืนยันที่จะไม่ทำอะไรเลยจริงๆสำหรับผมคุณจะไม่ใช่นายกรัฐมนตรีอีกต่อไปแต่คุณจะเป็นแค่คุณแพทองธารอีกไม่กี่วันมาช่วยกันส่งเสียงไม่ให้ค่าไฟมันแพงเกินไปกว่านี้กัน